น่าใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะอ่ะหมดแล้วนี่
เย้เดี๋ยววันจันทร์ก็ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะนานาเนี่ยสักประมาณวันพรุ่งนี้อ่ะมันก็จะโตแล้วแหละพอมันโตเป็นต้นมันก็จะออกลูกมาเป็นจอลลี่แบร์ เฮ้ยรีบทำการบ้านรีบทำการบ้าน
เฮ้ยหวัดดีพิมพ์
อ้าว หวัดดีตาหวัดดีค่ะนานาพาน้องมาเล่นที่บ้านเราเหรอ่
ใช
พี่แต่ว่าเอาไงดีอ่ะฉันต้องรีบทำการบ้านอ่ะเธอช่วยเฝ้าน้องเล่นกับน้องไปก่อนแล้วกันนะ
อืม อ๋อได้งั้นเธอรีบทำการบ้านแล้วมาเล่นด้วยกันนะ
จ้า
นี่นะมารื้อห้องพี่พิมพ์กันดีกว่า โอ้ยสีเยอะมากเลยอะ ว้าว
บ๊อบอีกเต็มเลย
อุ้ยจริงด้วยนะดูนี่สิเป็นรูปแอปเปิลมีกบด้วยว้าวนี่อันนี้ก็สวยนะนาดูนะนาหยิบมาเยอะๆเลยโอ้โหไม่เคยเห็นอันเยอะขนาดนี้เลยดิอุ้ยอันนี้ก็อุ้ยนี่เป็นกระเป๋าอะน่ารักมากเลย
ส่ง เอ้ยเสร็จสักทีพวกเธอเล่นอะไรกันอยู่เหรอ นี่เดี๋ยวนี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยนานาทำอะไรคะเนี่ย
ก็เล่น Pop It ไงไม่เห็นเหรอเนี่ย
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยพวกเธอเก็บพออะไรปิดตู้อันนั้นนาหนูออกไปก่อนนะคะออกไปเลยนะคะ
พิมพ์แล้วนะเล่นที่ไหนเนี่ย
จะเล่นที่ไหนก็ไปเลยนะจะออกไปจากห้องพี่เลยไปไกลๆจากห้องพี่เลยค่ะไปที่ไหนก็ได้นะไป โอ้ยแล้วใครต้องมานั่งเก็บเนี่ยฉันนี่เองโอ้ยนานาหนูลงไปเล่นข้างล่างก่อนเอาไปนี่
พี่พิมพ์เราจะเล่นอะไรดีอะคะ
เล่นอะไรก็ได้ให้พ้นห้องพี่เจ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า ดูต้นไม้อะดูต้นไม้นี่นาหนูรู้ไหมคะอันนี้ต้นอะไรคะ
นานะก็ไม่รู้หรอก
ต้นทับทิมค่ะอันนี้ต้นอะไรคะนานาหนูรู้ไหมคงจะไม่รู้หรอกนะเพราะพี่เองยังไม่รู้เลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ต้นอะไรอะเธอรู้ป่ะตา
น่าจะต้นขนุนนะ
เฮ้ยบ้านฉันมีต้นขนุนด้วยเหรอนี่ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
เอ้าบ้านใครเนี่ย
ช่างมันเถอะข้ามต้นนี่นานารู้ไหมคะว่านี้คือต้นมะกรูดค่ะนี่ออกลูกมะกรูดด้วยใบมะกรูดเต็มต้น
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันมะนาวต่างหาก
จื้ย นะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอ้ย
พี่พิมพ์พาหนูมาดูต้นไม้ทำไมคะ
ฮะอ๋อ ก็พามาดูต้นไม้ทำไมเหรอเป็นคำถามที่ดีจนตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่พาหนูมาดูต้นไม้ทำไมเนี่ย อ๋อคือพี่จะสอนหนูไงว่ามันเป็นต้นแบบผลไม้กินได้อ่ะนี่คือแบบว่าถ้าเกิดเราอยากกินอะไรก็ให้ปลูกนะเนี่ยค่ะนานาพี่อยากกินมะนาวก็ปลูกมะนาวแล้วก็เดี๋ยวพอมันมีลูกก็เด็ดออกมากินได้พี่ชอบกินขนุนก็ปลูกต้นขนุนพอมันเจริญเติบโตสวยงามมันก็จะมีลูกขนุนออกมาให้เรากิน
อ๋อเข้าใจแล้ว
เฮ้ยเด็กนี่หัวไวเหมือนกันนะเนี่ยน้องเธอ นานาว่าแต่หนูชอบกินอะไรเหรอคะ
นานาชอบกินนี่
จอลลี่แบร์
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่ก็ชอบ อร่อยมาก
เดี๋ยวแว่งสิ
เฮ้ยเฮ้ยยัง อื
<laughs>
ฉันเหลือแค่ตัวเดียวเองอ่ะ
จุ้ยนี่ตาเธอนั่นแหละไปแย่งน้องอ่ะ
เธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละเธอเริ่มก่อนเธอ
เธออะไรกินเยอะมากเลย
รู้แล้ว
เธอ รู้แล้วอะไรหรอ
ดูแล้ว
นานาจะบุกจอนจอนี่แบ
จอลลี่แบร์ ตลกอ่ะ
ก็พี่พิมพ์ว่าจะกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้น
ก็เธอสอนน้องงี้นี่เธอบอกว่าอยากกินขนุนก็ปลูกขนุนอยากกินมะนาวก็ปลูกมะนาวแต่น้องอยากกินจอลลี่แบร์น้องก็ปลูกจอลลี่แบร์ไงไม่ใช่อย่างนั้น
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด นี่ฉันว่านะเรามีอะไรสนุกสนุกทำกันแล้ว
อะไรอ่ะ
นี
พิม่พ์เธอทำอะไรอ่ะ
ฮะ ก็หาอะไรสนุกสนุกทำไง นานาจอลลี่แบร์ของโปรดหนูอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะพี่พิมพ์
อุ้ยเก่งมากเอามาทุกสีตามที่พี่บอกจริงๆด้วยเดี๋ยวพี่พิมช่วยปลูกนะคะนี่หนูชอบกินสีไหนนี่สีแดงรสสตรอเบอรี
สีแดงค่ะ
่ เดี๋ยวใส่ไปมันจะออกมาเป็นต้นจอลลี่แบร์เลยใส่ลงค่ะนี่สีส้มรสส้มหนูใส่เลยค่ะหนูใส่เลยค่ะ นานาสีนี้รสแอปเปิ้ลใส่เลยค่ะหนูใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ นี่ สีม่วงรสองุ่นนานาใส่เลยใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้วางลงไปเลยเก่งมากสุดท้ายรสสับปะรดนานาใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะหมดแล้วนี่
เย้มันจังก็ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะนานาเนี่ยสักประมาณวันพรุ่งนี้มันก็จะโตแล้วแหละพอมันโตเป็นต้นมันก็จะออกลูกมาเป็นจอลลี่แบร์
เฮ้ยพิมพ์
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
นี่พิมพ์เธอจะมาโกหกน้องเราเหรอจอลลี่แบร์เดี๋ยวจอลลี่แบร์มันจะขึ้นมาเป็นต้นไม้ได้ยังไงก่อน
ฉันไม่ได้โกห ก ได้เดี๋ยวเราก็ทำให้มันขึ้นได้
เอาแล้วมันจะขึ้นได้ยังไงมันไม่มีเมล็ดมันไม่มีอะไรเธอใส่จอลลี่แบร์ทำไมอ่ะ
เธอเชื่อเราเธอเชื่อเรา รู้ ฉันรู้แล้วนี่เราก็หาอะไรสนุกสนุกแกล้งทำกันนะแต่อย่าบอกน้อง
อะไรของเธอเนี่ยดูดิอะไรของเธอไม่รู้
ฉันไม่ได้หลอกลวงน้องยังเด็กน้องไม่รู้เรื่องหรอกนะ เดี๋ยวพี่ไม่ใช่กบนะคะนั่นน่ะ กบกบกบ เดี๋ยวมันก็ออกแล้ว
จอห์นนี่แบร์
ฮะนิตามาแล้วเหรอ
เฮ้ยพิมพ์เธอเรียกฉันมาทำไมเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ยก็ฉันทำคนเดียวไม่ไหวนะสิ
ทำอะไรคนเดียวไม่ไหว พิมพ์จริงจังเกินไปปะเนี่ย
โอ้ยเอานะก็แกล้งเด็กอ่ะมันต้องลงทุน
แต่เด็กคือน้องฉันนะ
ก็ฉันไม่มีน้องให้แกล้งนี่อ้าว เรามาเริ่มทำกันเลย
พิมพ์แล้วจะให้ฉันทำอะไรอ่ะ
เธอก็แค่เอาจอลลี่แบร์พวกเนี้ยมาประดับตามต้นไง นี่ก็แค่ทำอย่างนี้ใช่เปล่า เสียบมันเข้าไปเลยชุบแบบนี้เอาทำนี่โมแต่ยืนทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะช่วยกันเสียบสิช่วยกันเสียบ
อะไรอ่ะ ก็ได้ก็ได้ หุยพิมพ์น่ากินจังเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมขนาดเธอยังอยากกินเล
หุยน่ากินมากอ่ะ
ย
โอ้โหพิมพ์สวยมากเลยอ่ะ
แม่ เบาได้เบาจ้ะแม่ที่ตอนแรกมาบอกว่าพิมพ์เธอแกล้งน้องเธอมาหลอกน้องเราเธอนี่ตัวดีเลยเอาอย่าเอาตรงนี้ตรงนี้มาบงการฉันใหญ่เลยนะจ๊ะ นี่ตาเธอว่าน้องเธอจะเชื่อไหมอะว่าจอลลี่แบร์มันจะปลูกออกมาได้เป็นต้นอย่างนี้จริงๆอะ
ฉันว่าน้องฉันเชื่อนะเพราะน้องฉันน่ะหลอกง่าย
แล้วนี่น้องเธอใกล้จะมาหรือยัง
โอ้ใกล้จะมาแล้วใกล้จะมาแล้ว นานามานี่แล้ว
นานาเข้ามาเข้ามา
เร็วเร็ว
นี่นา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 อย่าเพิ่งไปนี่มาดูต้นจอลลี่แบร์ของหนูไหมที่หนูปลูกเมื่อวานมันออกเป็นต้นแล้วนะไปดูไหม
ใช่เลย ใช่มันขึ้นมาเป็นต้นเลยไปดูกันเร็วไปดูกันเร็วเร็ว
ใช่ไปดูกันแล้ว
โอ้โหน่ารักจังเลย
นี่นานาเห็นไหมคะที่หนูปลูกเมื่อวานมันออกเป็นต้นแล้วนะนี่ตามที่หนูปลูกเลยไหมนี่มีรสสตรอเบอรี่รสแอปเปิ้ลรสองุ่นรสสับปะรดนี
เห็นไหม ใช่ใช่มีแอปเปิ้ลด้วย ใช่
่
เห็นไหม
มีเยอะแยะมากมายมีรสส้มนะ
ใช่ โอ้โหเยอะมากอ่ะเฮ้ยนานามาเก็บจอลลี่แบร์กินกันเลย
เย้
นี่นี่รสสับปะรด
อร่อยมากเลย
นี่ดูสิดูสิดูสินี่นานากินรสอื่นด้วยก็ได้นะ
สับปะรดสับปะรด อร่อยมากเลยเธอ
อร่อยมากเลยเป็นต้นไม้ในฝันเลยอ่ะ เอารสนี้เอารสนี้อีก
อร่อยมากตา
อร่อยจริงๆอ่ะ
เย้
เล็ก
เป็นยังไงคะนานาปลูกต้นจอลลี่แบร์แบบนี้ดีไหมคะเวลาออกลูกทีนะได้กินทีเยอะๆเลยดีกว่าไปซื้อถุงเล็กๆถุงนึงมันมีน้อย
ถ้าอยากกินเยอะๆก็ซื้อแบบถุงใหญ่สิ
ฮะถุงใหญ่ หมายความว่ายังไงอะนานา
นี่ไง
เฮ้ยจอลลี่แบร์ใหม่ถุงใหญ่กว่าเดิม
ใช่20 บาท
เฮ้ยพี่ไม่เห็นเคยรู้เลยว่ามันมีถุงใหญ่ด้วยอ่ะ
ซื้อจากเซเว่น
ซื้อจากเซเว่น
ใช่ไม่ต้องเอาไปติดต้นไม้ให้เหนื่อยด้วย
ไม่ต้องเอาไปติดต้นไม้ พิมพ์
อ๋อไม่ต้องเอาไปติดต้นไม้ให้เหนื่อย เฮ้ยนิตา นั่นนารู้หรอว่าพวกเราเอาจอลลี่แบร์ไปติดต้นไม้อ่ะ
รู้สิ ต้นไม้นี่น่าจะออกลูกเป็นจอรี่แบร์
โหอุตส่าห์ติดแทบตายนะนารู้ทันเหรอเนี่ย ว่าแต่ห่อ20 บาทไปซื้อบ้างดีกว่า
เฮ้ยนานางั้นต้นนี้เรามาเก็บกินกันต่อดีกว่า
เย้ เดี๋ยวเราขอกินได้สิเราเล่น
เฮ้ยอย่าแย่ง สีส้มแล้วนะ
เฮ้ยเราจะเอาสีม่วงกลับมาแย่งเราแล้วกัน
กินเลยกินเลย
อร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่ากินแบบไหนก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
กิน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 ต่อกินต่อ
เก็บจากต้นเก็บจากต้น
สีม่วงด้วยสีม่วงด้วย
อร่อยมาก
กินไปกินไปนี่สีม่วงเลยนะ